สวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมานัดลำเหยนะ นัดเช้าในวัดลำเหยนะ มี FC ชื่อพี่ในเฟซบุ๊กชื่ออะไรนะครับ
ดวงพร
ดวงพรคงมาขอบคุณครับพี่ดวงพรคงมานะ เขาทักไปหาบอกบางมาบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเขาขายกาแฟ ก็ บางก็มาตามคำขอเขานะ ขาซื้อเห็นไหม ผมเอาโบราณหนึ่งไม่หวานครับ
ได้ค่ะ
คอฟฟี่ บาย เอิร์นนะทุกคน เนี่ย ขายที่นัดลำเหยทุกวันเสาร์นะกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตั้งแต่ตี 5:30ถึง8 โมงค่ะ
ตี 5:30ถึง8 โมงนะที่เนี่ยนัดเขาวายเร็ว
5 บาท
ครับแล้ววันอาทิตย์ก็ไปที่สามงามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหน้าสามงามค่ะ
นัดสามงามตรงไหนบ้างครับ
ตรง ซอยที่ว่าตรงเมนเลยอ่ะขายต้นไม้ใกล้ๆต้นไม้
อ๋อ ใกล้ๆร้านพวกต้นไม้นะครับวันอาทิตย์ที่วัดสามงาม ลูกค้ามาเดี๋ยวมัน เนี่ยอันนี้มันเราอัดแบบเรียวๆนะไม่ได้เฟกก็จะมีสะดุดกันบ้างนะทุกคน แล้วจันทร์ถึงศุกร์มีขายที่ไหนไหมครับ
วิ่งไปเรื่อยๆค่ะแถววนเวียนแถวสามงาม
แถวสามงามเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อทั่วสามงาม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีเบอร์ไหมครับพี่ชื่อพี่เอิญนะ
มีค่ะ ชื่อลูกค่ะ
อ๋อชื่อลูกสาวอ่ะบายเอิญอ่ะ ก็ขอเบอร์พี่ไว้ดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับขอเบอร์ดีกว่าเผื่อใครอยากกิน
ได้ค่ะ063
063ครับ
498
498
2294
2294นะครับเนี่ยใครเจอเขาก็ อุดหนุนเขานะดูน่ากินมากๆเลย เนี่ยมีกระป๋องโบราณโบราณ เนี่ยเดี๋ยวบังไปก่อนเพราะคลิปมันนานมันก็ไม่ได้นะต้องเข้าใจ ครับเดี๋ยว บังซื้อกาแฟก่อน สวัสดีครับ